โอ้ ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็ มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube คิง ผักกางมุ้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ KOMATSU นะครับ PC 200นะครับ รุ่น5นะครับ โอ้ล้มแล้วครับล้มแล้ว โอ้ แม่ล้มต้นปาล์มนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หมุนตัวครับหมุนตัว ยังเก่าอยู่นะครับกันนี้บอกเลย ถือว่ายังแรงนะครับสภาพแบบนี้หายากนะครับสำหรับ รุ่น5นะครับ KOMATSU ดูนะครับดูนะครับพละกำลัง ดูนะครับปลาเดินแบบสบายๆเลยนะครับ ต้นปาล์มนะครับตั้งต้นนะครับ ไม่มีโหลดนะครับ ไม่แรงดีครับบอกเลยกันนี้ ปลาเดินไปแล้วครับปลาเดินไปแล้วครับ ปลาตั้งต้นเลยนะครับต้นปาล์ม คุณโฟนะครับหรือว่า KOMATSU PC 200รุ่น5นะครับ รุ่นทิพนิยมนะครับอดีตเกยดังเกยแรงนะครับ ดูนะครับเครื่องยนต์ ไม่ค่อยมีฟันเลยนะครับ ถือว่าแบบนี้ไม่มีฟันนะครับ โอ้ แรงครับไม่มีการเปิดฝาตะมานนะครับ รุ่นนี้ยังปิดฝาอยู่นะครับ รถนี่เปรี้ยนะครับ เอวแน่นไม่มีเยิ้มนะครับช่วงล่างเต็ม มีแต่ปะอาร์มนะครับ อาร์มปะนะครับ บูมยังสวยนะครับ พุ่งกีแน่น แหมเดินเงียบกริบเลยนะครับ รถแบบนี้หาชมยากนะครับ ก็น่าจะเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับรถคันนี้ เก็บไปไหนไม่รู้นะครับ น่าจะไปลมมาเปล่านะครับ แหมดูนะครับเดินเงียบกริบเลยนะครับรถ โอ้ยตัวเดินนี่ใหญ่นะครับ แม่แกน่าจะไปล้มมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราลีกไอ้พ้นรัศมีคนนะ ล้มแล้วครับ โอ้ ดูนะครับความแรงของรถนะครับ รถ รุ่นนี้นะครับสมัยด้วยตอนผมยังเป็นเด็กนะครับรุ่นนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็หลายสิบปีนะครับรุ่นห้า แต่สภาพแบบนี้หาชมยากนะครับ คอนโทรลสั้นนะครับ คันนี้ ไฟฟ้าแล้วนะครับ ดันไปแล้วครับดันไปแล้วครับ เดี๋ยวพาไปซิ่งนะ ดูนะครับบิดตัวแบบสบายๆ แม่ สุดจริงๆครับรถคันนี้ ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ